เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระประถมบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ตรงกับวันขึ้น 4 ค่ำเดือน 2 ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง พลิกฟื้นคืนสภาพป่าหนองอึ่ง ภายใต้พระมหากรุณาธิคุณค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ในอดีต พื้นที่หนองอึ่ง ตำบลค้อเหนือ อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร เป็นพื้นที่ประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากทุกปีในช่วงฤดูฝน เนื่องจากเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ และสร้างความเดือดร้อนแก่ราษฎร 7 หมู่บ้านโดยรอบ พื้นที่ทำกินปลูกข้าวนาปีของชาวบ้านได้รับความเสียหาย เส้นทางสัญจรถูกตัดขาด และมีน้ำไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคช่วงแล้ง เป็นเหตุให้ชาวบ้านต้องบุกรุกป่าเพื่อความอยู่รอด สร้างที่อยู่อาศัย ทำไร่เลื่อนลอย ตัดไม้มาทำฟืน จนกลายเป็นป่าเสื่อมโทรม แต่ในวันนี้หนองอึ่งเปลี่ยนไป กลับกลายเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ มีผลผลิตทางการเกษตรที่สร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงได้อย่างมากมาย ภาพน้ำท่วม ไร่นาเสียหาย ไม่มีให้เห็นอีกแล้ว ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชดำริให้พัฒนาและปรับปรุงพื้นที่หนองอึ่งโดยรวม ขุดลอกหนอง เพื่อเป็นแหล่งน้ำทำการเกษตรและขยายพันธุ์ปลา พัฒนาปรับปรุงพื้นที่ สภาพดินโดยปลูกต้นไม้และหญ้าแฝก เพื่อป้องกันการชะล้าง พังทลายของดิน และฟื้นฟูสภาพป่าโดยรอบหนองอึ่ง เพื่อให้คนอยู่กับป่าได้อย่างเกื้อกูลกัน ความเป็นมาของโครงการย้อนไปเมื่อครั้งที่เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อส่งเยี่ยมราษฎรผู้ประสบอุทกภัยซ้ำซาก ณ โรงเรียนบ้านคำน้ำสร้าง ตำบลค้อเหนือ เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2543 เมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพบว่า ปัญหาในพื้นที่ตำบลค้อเหนือเกิดจากลักษณะทางกายภาพของพื้นที่เป็นที่ราบถึงลูกคลื่นลอนลาด อีกทั้งเป็นที่สบกันของแม่น้ำชีและลำน้ำยัง เป็นพื้นที่ทางน้ำไหลตะกอนน้ำหลากทำให้น้ำไหลท่วมที่อยู่อาศัย เส้นทางคมนาคม สร้างความเสียหายต่อพื้นที่เพาะปลูกในฤดูน้ำหลาก และบริเวณหนองอึ่งที่เป็นจุดรับน้ำก็มีตะกอนน้ำหลากมาสะสมทำให้ไม่สามารถเก็บกักน้ำได้เพียงพอ เมื่อหมดฤดูน้ำหลากจึงเกิดปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและการเกษตร จากปัญหาที่ทรงพบเห็น พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้พัฒนาและปรับปรุงพื้นที่โดยรวมดังนี้ พัฒนาขุดลอกหนองอึ่งเพื่อเป็นแหล่งน้ำทำการเกษตรและขยายพันธุ์ปลา พัฒนาปรับปรุงพื้นที่สภาพดินรอบหนองอึ่งโดยปลูกต้นไม้และหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน ฟื้นฟูสภาพป่ารอบหนองอึ่งเพื่อให้คนอยู่กับป่าได้อย่างเกื้อกูลกัน โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดยโสธรจึงได้เริ่มดำเนินงานในปีพุทธศักราช 2544 ขอบเขตพื้นที่โครงการ 43.9 ตารางกิโลเมตร โดยมีเป้าหมายการดำเนินการแรกคือการขุดลอกคูคลองหนองอึ่งเพื่อให้เก็บสะสมน้ำได้มากขึ้นให้ประชาชนมีน้ำใช้ การขุดลอกหนองอึ่งเร่งดำเนินการจนแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2545 โดยความจุเพิ่มเป็น 640,530 ลูกบาศก์เมตร ครอบคลุมพื้นที่ 430 ไร่ บริเวณคันดินรอบหนอง มีการปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดิน เมื่อขุดลอกหนองอึ่งเสร็จ ได้มีการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำเพื่อเปิดรับน้ำหลากในช่วงฤดูฝน มาเก็บไว้ให้ประชาชนใช้ในช่วงแล้ง หรือเมื่อฝนทิ้งช่วง การพัฒนาพื้นที่เรื่องน้ำดำเนินการไปพร้อมกับเรื่องป่า สืบเนื่องจากประชาชนในพื้นที่ประสบปัญหาน้ำหลากน้ำแล้ง ซึ่งส่งผลกระทบต่อการทำกิน ชาวบ้านจึงทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด รวมถึงการบุกรุกถางป่าเพื่อเพิ่มพื้นที่ทำกิน และนำไม้มาใช้สอย ทำให้ป่าในพื้นที่เสื่อมโทรมกว่า 1,000 ไร่ ดังนั้นปีพุทธศักราช 2544 สำนักงานป่าไม้จังหวัดยโสธรเข้าไปดำเนินการฟื้นฟูให้ป่าดงมันเพื่อสนองพระราชดำริ ฟื้นฟูสภาพป่าเพื่อให้คนอยู่กับป่าได้อย่างเกื้อกูล มีการทำประชาคมใน 7 หมู่บ้านรอบโครงการขอคืนพื้นที่ป่า เพื่อการอนุรักษ์ฟื้นฟู ซึ่งประชาชนให้ความร่วมมืออย่างดี เพื่อพัฒนาร่วมกันเป็นป่าชุมชนที่ทุกคนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน และก่อตั้งป่าชุมชนดงมัน 3,006 ไร่ หลังจากได้พื้นที่ป่าดงมันคืน กรมป่าไม้ได้ฟื้นฟูสภาพป่าตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร คือป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง โดยปลูกพันไม้ยางนา พยอม และสังเกตจนค้นพบความสัมพันธ์ระหว่างพันไม้วงยาง ที่มักอยู่ร่วมกับเชื้อเห็ดป่า ซึ่งต่อมาถูกพัฒนาเป็นแนวคิดเพาะชำกล้าไม้วงยางที่ติดเชื้อเห็ดป่าทำให้ต้นไม้มีคุณสมบัติทนความแห้งแล้ง เติบโตได้ดีในพื้นที่วิกฤต เพื่อเป็นแหล่งอาหารสำหรับชุมชน ในขณะเดียวกัน มีการนำดินที่ขุดลอกหนองอึ่งขึ้นมาปรับสภาพบริเวณรอบจำนวน 100 ไร่ แล้วจัดสรรที่ดินให้ชาวบ้านที่เคยบุกรุกป่า ได้ทำกินตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีผู้ได้รับประโยชน์ 120 ราย จากนั้นป่าชุมชนดงมันจึงค่อยๆฟื้นฟูตัวเอง และกลับมาอุดมสมบูรณ์ และเป็นพื้นที่สร้างรายได้ให้ชุมชน จากการเก็บหาของป่าเป็นอาหารและนำไปขาย โดยปัจจุบันชาวบ้านมีรายได้จากการขายของป่ารวมปีละ 3 ล้านบาท นายสมศักดิ์ทวินันท์หัวหน้าโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดยโสธร เล่าว่า เมื่อฟื้นฟูสภาพป่าดงมันกลับมา ปริมาณสัตว์ป่าและของป่าในป่าชุมชนดงมัน เพิ่มขึ้นมาก เช่น ไก่ป่า หมาจิ้งจอก เห็ดโคน แม่เป้ง ไข่มดแดง ตั๊กแตน เห็ดระโงก เห็ดตะไคร้ เห็ดเผาะ เป็นต้น ปัจจุบัน ป่าชุมชนดงมัน 3,006 ไร่ เป็นธนาคารอาหารของชาวบ้าน 15 หมู่บ้าน 2,000 กว่าครัวเรือน โดยทุกคนสามารถเข้าไปหาของป่า ภายใต้การดูแลของส่วนการบริหารงานที่เป็นกรรมการจากแต่ละหมู่บ้านที่บริหารจัดการร่วมกัน หลังจากพัฒนาปรับปรุงพื้นที่และฟื้นฟูป่าแล้ว ในพื้นที่มีผลผลิตการเกษตรและมีของป่าจำนวนมาก จึงมีการพัฒนาต่อยอดแปรรูปอาหารและผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อให้เก็บได้นานและเป็นการเพิ่มมูลค่า เช่น เห็ดโคนในน้ำเกลือ เห็ดเผาะในน้ำเกลือ ไข่มดแดงในน้ำเกลือ น้ำพริกเห็ดระโงก ซึ่งปัจจุบันมีชาวบ้านราว 70 ราย รวมตัวกันตั้งเป็นสหกรณ์การเกษตร ในโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริจำกัด แปรรูปผลิตภัณฑ์ภายใต้ชื่อสินค้า วนาทิพย์โอท็อปชุมชนคนรักป่า และยังได้รับการคัดสรรเป็นโอท็อประดับ 5 ดาวของยโสธรในปีพุทธศักราช 2552 จวบจนปัจจุบัน ด้านนางพานาขุมเหล็ก สมาชิกสหกรณ์การเกษตร ในโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริจำกัด บอกว่าในช่วงหน้าฝน เธอเข้าไปเก็บเห็ดในป่าชุมชนออกมาขายได้วันละประมาณ 3,000 บาท หลังจากนั้นช่วงสาย เธอทำงานล้างเห็ดที่สหกรณ์ซึ่งทำมา 4-5 ปีแล้ว ในช่วงแรกก่อตั้งสหกรณ์ตัวเธอเองไม่ได้เข้าเป็นสมาชิก แต่เมื่อเห็นว่ารายได้ดีจึงได้เข้ามาทำและปัจจุบันทำเป็นอาชีพหลักไปแล้ว นอกจากการเกษตรแล้ว เรื่องประมงก็โดดเด่น นายสุบินแสนสุข ชาวบ้านท่าเยี่ยมอยู่ใกล้หนองอึ่งกล่าวว่า ชาวบ้านที่นี่มีอยู่มีกินจากการเพาะเลี้ยงปลาทั้งในกระชัง เลี้ยงกุ้ง ไก่ไข่ ทั้งยังมีศูนย์ประมงน้ำจืดเพื่อปากท้องของครอบครัว และส่งไปให้กับผู้รับซื้อ อาชีพประมงไม่รวย แต่ก็ไม่จน แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว เช่นเดียวกับนางบุญชูคำหอม ผู้ทำเกษตรผสมผสาน ซึ่งได้ใช้ประโยชน์จากหนองอึ่งกล่าวว่าตนปลูกพืชผักสวนครัวอยู่หลายชนิด ทั้งมะละกอ กล้วย มะเขือ พริก ตะไคร้ ร่วมกับเพื่อนๆเกษตรกรที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสาน หากได้ผลผลิตก็รวบรวมไปขายที่ตลาดอินทรีย์ยโสธรทุกวันอังคารถึงวันศุกร์ ผักแต่ละชนิดปลอดสารพิษ ตอนนี้พออยู่พอกิน ต่างจากเมื่อก่อนเป็นหนี้สิน ทุกข์ยาก ท่านผู้ฟังคะ สืบเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาพื้นที่เพื่อใช้ในการเกษตร ได้นำมาสู่การแก้ไขปัญหาทีละขั้นตอน ปรับปรุงพื้นที่ ฟื้นฟูสภาพป่า จนต่อยอด เกิดอาชีพและสร้างรายได้ ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ เป็นการพลิกฟื้นชีวิตพระสงฆ์นิกรของพระองค์ ซึ่งถือเป็นความโชคดีของชาวตำบลค้อเหนืออย่างแท้จริง ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ 18 ธันวาคม เป็นวันที่ 352 ของปี หรือวันที่ 353 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 13 วันในปีนั้น วันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 1814 ผู้ปกครองจักรวรรดิมองโกลกุบไลข่าน ก่อตั้งราชวงศ์หยวนขึ้นปกครองดินแดนซึ่งมีอาณาเขตครอบคลุมประเทศจีนและมองโกเลียในปัจจุบัน วันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2457 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการให้สงวนพื้นที่บริเวณสัตหีบสำหรับจัดตั้งเป็นฐานทัพเรือ วันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2536 ดาวเทียมไทยคม ดาวเทียมดวงแรกของไทย ถูกส่งขึ้นวงโคจร จากฐานส่งของบริษัท Ariane Space แห่งฝรั่งเศส ที่เมืองคูรูประเทศเฟรนช์เกียนา ทวีปอเมริกาใต้ พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล้ว เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วยหากสยามพินาศลง ให้อยู่ ได้ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ให้รบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือด